นี่คือเรื่องเล่าแนวโรแมนติกหรูมีความดราม่าและอบอุ่นในเวลาเดียวกัน ระหว่างอเลซานโดรชายผู้แข็งกร้าวภายนอกแต่ปกป้องด้วยหัวใจ และเซเรนาหญิงสาวผู้เปล่งแสงสงบงามแม้ในโลกที่เต็มไปด้วยพายุอำนาจ ในค่ำคืนหนึ่งของเมืองมิลานท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวระยิบระยับ ในคฤหาสน์กลางแสงไฟระย้าชายหนุ่มร่างสูงในสูทดำยืนมองออกไปนอกระเบียง อเลซานโดรเดลูคัส ชายผู้สืบทอดอำนาจแห่งตระกูลมาเฟียเก่าแก่ เยือกเย็นดุดันและไม่เคยยิ้มให้ใคร นอกจากหญิงเพียงคนเดียว เซเรนา เธอคือหญิงสาวผู้เข้ามาในชีวิตเขาในวันที่มืดมิดที่สุด คืนที่เลือดเปรอะเต็มมือเขา เธอกลับยื่นผ้าเช็ดหน้าให้ ไม่ใช่ด้วยความกลัวแต่ด้วยความสงสารอันบริสุทธิ์ นายไม่ได้เกิดมาเพื่อทำลาย แต่อาจเกิดมาเพื่อปกป้องก็ได้ คำนั้นติดอยู่ในใจเขา จากวันนั้นผู้พิทักษ์อันสูงส่งที่หลงทางในเงามืด เริ่มเรียนรู้จะปกป้อง แสงจันทร์ที่อบอุ่นหัวใจของเขา เมื่อกาลเวลาผ่านไป เซเรนากลายเป็นหญิงสาวในชุดราตรีสีเงินเปล่งประกาย เธอสงบนิ่งแต่แข็งแกร่งในแบบของตัวเอง ในคืนฉลองหมั้นที่เต็มไปด้วยแขกผู้มีอำนาจ เธอยืนเคียงข้างเขาท่ามกลางเสียงกระซิบของโลกภายนอก ผู้หญิงอย่างเธอไม่คู่ควรกับอเลซานโดรน แต่เขากลับยิ้ม ยิ้มที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน เธอคือทุกสิ่งที่ฉันปกป้อง และใครก็ตามที่แตะต้องเธอจะได้รู้ว่าฉันคือใคร ในห้องเงียบหลังงานเลี้ยง เขากุมมือเธอไว้แน่น แสงเทียนสะท้อนประกายในดวงตาทั้งสองคู่ เธอสวยเหมือนแสงจันทร์จริงๆเซเรนา แล้วนายก็เหมือนราตรีที่ปกป้องฉันไว้เสมออเลซานโดรน เสียงของทั้งคู่กลืนหายไปในค่ำคืน ระหว่างผู้พิทักษ์อันสูงส่ง และแสงจันทร์ผู้สงบนิ่งที่ทำให้หัวใจของเขาได้พัก เสียงเพลงคลาสสิกเบาๆคลออยู่ท่ามกลางห้องจัดเลี้ยงประดับไฟระย้า แสงเทียนส่องประกายเหนือเค้กสีขาวสามชั้น และในแสงนุ่มละมุนของค่ำคืนนี้ เขาและเธอกำลังยืนอยู่เคียงกัน อเลซานโดรจับมือเซเรนาไว้แน่น มือของเขาใหญ่และอุ่นจนหญิงสาวรู้สึกถึงแรงเต้นของหัวใจที่ประสานกันอย่างแผ่วเบา พร้อมหรือยัง เสียงทุ้มต่ำของเขากระซิบข้างหู เธอเงยหน้าขึ้นยิ้มบางในแบบของเธอ พร้อมเสมอตราบใดที่มีนายอยู่ข้างๆ เขาหัวเราะในลำคอเบาๆแล้ว ช่วยเธอจับมีดตัดเค้ก เมื่อใบมีดสัมผัสครีมเนื้อนุ่มเสียงปรบมือดังก้องไปทั่วห้อง แต่ในสายตาของอเลซานโดรโลกกลับเงียบงัน มีเพียงเธออยู่ตรงหน้า หญิงสาวในชุดราตรีสีเงินระยับดวงตาอ่อนโยน ราวแสงจันทร์ในคืนมืด แสงเทียนสะท้อนประกายเพชรบนมงกุฎของเธอ เขามองภาพนั้นแล้วรู้แน่ว่าเขาไม่มีวันปล่อยมือ หลังพิธีจบลง เสียงผู้คนเริ่มเบาบางลงเมื่อแขกทยอยกลับ เขาพาเธอออกมาสู่ระเบียงกว้างด้านบนของคฤหาสน์ ลมกลางคืนพัดกลีบดอกกุหลาบปลิวผ่านเธอหันมามองเขาดวงตาเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่กล้าถาม อเลซานโดรน หืม ทำไมนายถึงเลือกฉันทั้งที่โลกของนายอันตรายขนาดนั้น เขาไม่ตอบในทันที เพียงก้าวเข้ามาใกล้จนลมหายใจแทบจะกลืนกัน เสียงหัวใจของทั้งคู่ดังชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธ เพราะเธอคือเหตุผลเดียวที่ทำให้ฉันอยากกลับมาบ้านทุกวัน เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยความมืดเธอคือแสงเดียวที่ฉันมองเห็น เซเรน่าเงียบไปดวงตาสั่นไหว น้ำตาเล็กน้อยรินออกมาโดยไม่รู้ตัว เขายกมือเช็ดให้เบาๆนิ้วสัมผัสผิวแก้มเธออย่างแผ่วราวกับกลัวเธอจะหายไป ฉันสัญญาจะไม่มีวันให้ใครทำร้ายเธอ ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอะไร ฉันจะปกป้องเธอด้วยชีวิตของฉัน เธอพยักหน้าเบาๆ และในค่ำคืนนั้นท่ามกลางแสงดาวและเสียงเทียนสั่นไหว ทั้งคู่ได้สาบานหัวใจต่อกันโดยไม่ต้องเอ่ยคำว่า รัก เพราะแค่สายตาก็เพียงพอแล้วให้รู้ว่า เธอคือแสงจันทร์ของเขา และเขาคือผู้พิทักษ์ของเธอ ลมยามค่ำพัดผ่านม่านบางที่พลิ้วไหว เสียงเมืองมิลานในยามดึกแผ่วเบาอยู่ด้านล่าง ในห้องเพนท์เฮาส์หรูชั้นบนสุดของตึกเดลูคัส แสงจันทร์ส่องลอดผ่านหน้าต่างกระจกสะท้อนลงบนผิวเนียนของหญิงสาวที่ยืนอยู่คนเดียว เซเรน่ายืนมองแหวนมั่นในมือ ประกายของเพชรสีน้ำแข็งสะท้อนกับแสงจันทร์ราวกับเตือนใจเธอว่า ตั้งแต่นี้ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงประตูเปิดออกเบาๆ เธอเงยหน้าขึ้น อเลสซานโดรนเดินเข้ามาในชุดเชิ้ตสีดำแขนเสื้อพับขึ้นเผยลายสักที่ข้อมือ เขาดูเหนื่อยแต่ยังคงสง่างามราวกับคนที่โลกทั้งใบต้องยอมสยบ ยังไม่นอนเหรือเซเรนา ฉันนอนไม่หลับรู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่ตลอดเวลา เธอพูดพลางกอดตัวเองเบาๆ อเลสซานโดรนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนเดินเข้ามาใกล้จนเธอได้กลิ่นน้ำหอมกลิ่นไม้จางๆจากตัวเขา เธอไม่ต้องกลัว ตราบใดที่ฉันยังหายใจไม่มีใครแตะต้องเธอได้ เขาเอื้อมมือไปลูบผมเธอเบาๆ สัมผัสนั้นอ่อนโยนเกินกว่าชายผู้เคยเปื้อนเลือดอย่างเขาควรมี แต่ก่อนที่บรรยากาศจะละลายลงเสียง ติ๊ดแผ่วเบาดังขึ้นจากโต๊ะกระจก โทรศัพท์เครื่องหนึ่งสั่น หน้าจอสว่างขึ้น พร้อมข้อความสั้นๆ อย่าลืมว่าแสงสว่างมักดับได้ง่ายในมือของคนที่ถือมันไว้ แววตาของอเลสซานโดรนเปลี่ยนทันที ความเยือกเย็นกลับมาแทนที่ทุกอารมณ์ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นอ่านช้าๆแล้วบีบเครื่องแน่นจนหน้าจอร้าว ใครส่งมาเหรอ เซเรน่าถามเสียงสั่นน้อยๆ ไม่มีอะไรแค่คนโง่ที่อยากเล่นกับไฟ เขาตอบเรียบแต่แววตาคมเข้มเหมือนคนที่พร้อมฆ่าทุกอย่างที่แตะต้องสิ่งรักของเขา เขาก้าวเข้ามากอดเธอแน่น เสียงหัวใจเขาเต้นแรงจนเธอได้ยิน จำไว้นะเซเรน่า ถ้าความมืดจะเอาเธอไป มันต้องผ่านศพฉันก่อน เธอเงยหน้ามองเขาดวงตาเต็มไปด้วยทั้งความกลัวและศรัทธาในเวลาเดียวกัน ในแสงจันทร์คืนนั้น เธอไม่รู้เลยว่าข้อความนั้นไม่ได้ส่งถึงเขา แต่ส่งถึงเธอเช้าวันถัดมา หมอกบางคลุมไปทั่วคฤหาสน์เดลูคัส อเลซานโดนตื่นขึ้นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างเขายืนอยู่ตรงระเบียง สูบบุหรี่เงียบๆมองออกไปยังเมืองที่เขาปกครองด้วยทั้งอำนาจและเลือด บนแผลนอกซ้ายของเขามีรอยแผลเก่าเป็นเส้นยาว รอยที่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดจากกระสุนของใคร นอกจากเขาและชายคนหนึ่งที่เขาเคยเรียกว่าพี่ชาย เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังขึ้นด้านหลัง เซเรนาเดินเข้ามาช้าๆในชุดนอนสีขาวสะอาด แสงแดดอ่อนสะท้อนกับผิวของเธอเหมือนภาพฝัน นายไม่หลับเลยเหรอ ฉันชินแล้ว เขาตอบเรียบ โลกของฉันไม่เคยมีคำว่าหลับสนิท เธอมองใบหน้าที่มีเงาอ่อนของความเหนื่อยล้า ชายคนนี้แบกรับทุกอย่างไว้ในใจ แต่ไม่เคยพูดออกมา เธอเดินเข้ามาใกล้เอื้อมมือแตะรอยแผลบนหน้าอกเขาเบาๆ แผลนี่เกิดจากอะไรเหรอ เขาชะงักไปชั่ววินาที แล้วเอ่ยด้วยเสียงต่ำเหมือนคนที่พยายามกลืนอดีตไว้ในลมหายใจ จากคนที่ฉันเคยไว้ใจมากที่สุด ตอนนั้นฉันคิดว่าเราจะสู้เคียงข้างกันแต่เขาเลือกจะยิงฉันเพื่อผู้หญิงคนหนึ่ง เซเรน่ามองเข้าไปในดวงตาของเขา เห็นประกายความเจ็บลึกที่ซ่อนอยู่ใต้ความเข้มแข็ง แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ไม่รู้เขาตอบเสียงเรียบ แต่เมื่อคืนฉันรู้ว่าเขากลับมาแล้ว เธอเผลอหายใจติดขัด หมายความว่ายังไง ข้อความเมื่อคืนมันคือสัญญาณของเขา และเขากำลังจะเอาทุกอย่างของฉันคืนรวมถึงเธอ ในขณะเดียวกัน ที่อีกฟากของเมืองในโกดังเก่าริมท่าเรือ ชายคนหนึ่งในชุดสูทสีเทาเข้มยืนอยู่ท่ามกลางความมืด บนโต๊ะมีรูปถ่ายของ